สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ คณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติเดินหน้าปฏิรูปโครงสร้างปาล์มน้ำมัน พร้อมทั้งใช้งบประมาณเกือบ สามพัน ล้านบาท รับซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากโรงงานสกัดเพื่อเก็บสต็อกค่ะ นายคณิต ลิขิตวิทยาวุฒิรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการการประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินการของคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติกล่าวถึงมาตรการเร่งด่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรว่ามติที่ประชุมได้ผ่อนผันให้เกษตรกรสามารถขายปาล์มทลายและปาล์มร่วงที่มีน้ำมันไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบห้าได้ในราคา สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม แต่หลังจากนั้นจะรับซื้อที่อัตราน้ำมันร้อยละสิบเจ็ดตามเดิม นอกจากนี้ยังกำหนดให้โรงกลั่นและโรงงานผลิตไบโอดีเซลรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบในราคาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหกบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม เพื่อให้ราคาขายปลีกน้ำมันปาล์มบรรจุขวดอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบสอง บาท ขณะเดียวกันได้เตรียมนำเงินจากกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร สองพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท มารับซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากโรงงานสกัดเพื่อเก็บสต็อกด้วยซึ่งล่าสุดเดือนเมษายนมีน้ำมันปาล์มดิบในสต็อกประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตันค่ะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งดำเนินการยึดคืนพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกเพื่อปลูกยางพาราโดยตั้งเป้าภายใน หก เดือนต้องยึดคืนให้ได้ หกแสน ไร่ค่ะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับกองทัพภาคที่หนึ่งประชุมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการบังคับใช้กฎหมายต่อพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกปลูกยางพาราในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าที่ผ่านมาปฏิบัติการทวงคืนผืนป่ายึดพื้นที่กลับคืนมาได้น้อยมากจึงต้องเร่งปฏิบัติการให้ทันกำหนดเวลาที่ตั้งไว้ โดยได้ทำงานร่วมกับกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำหรับการบุกรุกพื้นที่ปลูกยางพาราพบว่ามีถึง ห้าล้านห้าแสน ไร่ตั้งเป้าว่าภายใน หก เดือนต่อจากนี้จะต้องยึดคืนมาให้ได้ หกแสน ไร่และภายในปีหน้าจะดำเนินการที่เหลืออีก เก้าแสน ไร่ ทั้งนี้จะมีการปราบปรามกลุ่มบุคคลที่บุกรุกป่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายทุนหรือประชาชนโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาค่ะ Golden State Warrior เอาชนะ Houston Rockets เก้าสิบเก้าต่อ เก้าสิบแปด คะแนน ขึ้นนำซีรีส์ สองต่อศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศสายตะวันตกค่ะ บาสเกตบอล เอ็น บี เอ Playoff รอบชิงชนะเลิศสายตะวันตก เกมที่สองที่สนาม Oracle Arena ในเมืองโอ๊กแลนด์ เจ้าบ้าน Golden State Warriors ที่ขึ้นนำอยู่ หนึ่งต่อศูนย์ พบกับ Houston Rockets ควอเตอร์ที่สอง สตีเฟน เคอรีทำคะแนนให้เจ้าบ้าน Warriors ขึ้นนำ ห้าสิบสามต่อ สี่สิบหก คะแนน จากนั้นในควอเตอร์ที่สาม ทีมเยือน Rockets ที่ได้เจมส์ฮาร์เดน อันดับสองของผลโหวตผู้เล่นทรงคุณค่าฤดูกาลปกติ ชุดสามแต้มให้ทีมแซงนำครึ่งแรก ห้าสิบแปดต่อ ห้าสิบห้า คะแนน แต่ในควอเตอร์สุดท้าย สตีเฟน เคอรี พอยต์การ์ดของเจ้าบ้าน ที่ทำสกอร์สูงสุดในเกมนี้ สามสิบแปด คะแนน กับ สิบ รีบาวด์ ขึ้นทำคะแนนให้ Golden State Warriors กลับมาเอาชนะไปอย่างหวุดหวิด เก้าสิบเก้าต่อ เก้าสิบแปด ขึ้นนำในซีรีส์ สองต่อศูนย์ เกม นัดต่อไปเล่นที่โตโยต้าเซ็นเตอร์สนามเหย้าของ Houston Rockets ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะ รับชมข่าวภูมิภาคได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันการพิชาแสนเสาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่ เก้า มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้อที่ สิบ รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้จักอดออมไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น มีไว้พอกิน พอใช้ ถ้าเหลือก็แจกจ่าย จำหน่าย และพร้อมที่จะขยายกิจการเมื่อมีความพร้อม เมื่อมีภูมิคุ้มกันที่ดี